แก้ไขปัญหาคนไร้บ้าน ก็หาที่อยู่ให้เขาสิ ท่านผู้ชมอาจจะคิดว่าผมจั่วหัวเรื่องด้วยการที่พูดคำใหญ่คำโต เอาเรียกแขกเอาไว้เขาว่า ว่าแก้ปัญหาคนไร้บ้านก็แค่หาที่อยู่ให้เขาก็ตรงไปตรงมานี่เขาไม่มีบ้านอยู่ก็ให้เขามีบ้านอยู่ซะ มันพูดแบบเอ่อเรื่องของกำปั้นทุบดินนะนะ มันไม่สามารถแก้ไขแบบนั้นได้ แต่จริงๆแล้วครับ ที่เอาเรื่องนี้มาคุยกันในวันนี้ก็เพราะว่า มีประเทศที่ใช้วิธีนี้แล้วแก้ไขปัญหาคนไร้บ้านได้เยี่ยมยอดจริงๆ ตัวอย่างก็คือประเทศฟินแลนด์ครับ เขาใช้นโยบายที่เรียกว่า housing First คือหาที่อยู่อาศัยอย่างถาวรให้กับคนไร้บ้านก่อน แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเอง กลับกับวิธีคิดของประเทศอื่นๆ โดยเฉพาะบ้านเราที่ทำนะครับ ก็คือไปหางานให้เขาทำ แล้วก็หาที่อยู่อาศัยแบบพักพิงชั่วคราว ในเวลาอันสั้นให้เขา แล้วบอกคุณไปหางานทำ เอ่อ ช่วยเหลือในการจัดหางาน แล้วคุณก็มีรายได้ แล้วคุณก็ไปหาที่อยู่อาศัยเอง แบบนี้ครับ เขาบอกว่าไม่ประสบความสำเร็จ ฟินแลนด์กลับวิธีคิด บอกว่าหาที่อยู่อาศัยอย่างถาวรให้เขาก่อน แล้วอย่างอื่น เช่นงานสวัสดิการของรัฐและอื่น มันจะตามมาเอง แล้วความสำเร็จของเขาครับ คือเป็นประเทศเดียวในกลุ่มประเทศ อี ยู ที่มีจำนวนคนไร้บ้านลดลงในขณะที่ประเทศอื่นๆในกลุ่ม อี ยู เพิ่มขึ้นทั้งนั้น ลองมาฟังกันครับ เพราะว่าปัญหาคนไร้บ้านเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ของโลกนะครับ เราจะพบว่า ในมหานครทั้งหลายแล้วก็เกือบทุกเมืองนะครับ ในโลกเนี่ยมีคนไร้บ้านเต็มไปหมด แล้วก็เป็นปัญหาใหญ่ๆของเอ่อมหานครทั้งหลายในโลก ถึงขนาดว่า มีการตั้งเอ่อวัน คนไร้บ้านหรือแบบศัพท์เป็นทางการก็คือวันผู้ใช้ชีวิตในที่สาธารณะโลกนะครับ เขาเรียกว่าคนไร้บ้านว่าผู้ใช้ชีวิตในที่สาธารณะ หรือ World Homeless Day ทุกวันที่ สิบ ตุลาคมของทุกปีนะครับ สำหรับ บ้านเราเนี่ยนะครับ เราก็พบว่าจากข้อมูลของกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการนะครับ อ้างอิงจากบทความของคุณเฉลิมพลพลมุกนะครับ ที่ตีพิมพ์เผยแพร่ในเว็บไซต์ไทยรัฐ ดอทคอม นะครับ เขาได้ระบุไว้ว่าบ้านเราเนี่ยมีกลุ่มคนที่เป็นคนไร้บ้านเนี่ยอยู่ทั่วประเทศเนี่ยตัวเลขนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าร้อยสามสิบเก้า คนนะครับ แล้วก็ในกรุงเทพนะครับ มีอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยห้าสิบห้า คน แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ เพิ่มขึ้นเป็น สามพันหกร้อยสามสิบ คน พบมากที่สุดนะครับ ก็คือในเขตพระนครมีประมาณ เจ็ดร้อยสี่สิบ คน สาเหตุก็เพราะว่าไม่มีงานทำเจ็บป่วยทั้งทางสภาพจิตใจและร่างกายไม่มีที่อยู่อาศัย แล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับ เป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องของความจำเสื่อม พลัดหลงจากบ้านแล้วก็ไม่สามารถกลับบ้านได้ แล้วก็คนในครอบครัวเนี่ยไม่มีเวลาดูแลเป็นภาระของครอบครัวรวมถึงรู้สึกด้อยค่าในชีวิต เพราะฉะนั้นสิ่งที่ ประเทศทั้งหลายหรือเมืองทั้งหลายในโลกทำก็คือการที่บอกว่าคนเหล่านี้เนี่ยเป็นคนไร้บ้านเพราะว่าไม่มีรายได้เพียงพอที่จะใช้จ่ายกับค่าเช่าบ้านล่ะครับเอาง่ายๆก็คงซื้อไม่ไหวหรอกเขาไม่มีเงินพอที่จะเช่าบ้านเพราะฉะนั้น วิธีการแก้ปัญหาตรงไปตรงมาก็คือหาอาชีพให้เขาแล้วก็ใช้รายได้จากตัวของอาชีพจากการทำงานตัวนะฮะทั้งโดยตรงและโดยอ้อมอาจจะได้สวัสดิการจาก คนเป็นนายจ้างบางส่วนนะครับเข้ามาช่วยกับรายได้ของเขาโดยตรงเนี่ยเข้าไปหาที่อยู่อาศัยได้แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันก็ไม่ประสบความสำเร็จครับหลายๆประเทศก็มี อัตราของคนที่เป็นคนไร้บ้านนะครับมากขึ้นเรื่อยๆด้วยวิธีการที่เขาพยายามจะหาอาชีพให้เขานะครับแต่ว่าในประเทศฟินแลนด์ครับเป็นประเทศที่ประกาศว่าประสบความสำเร็จในการแก้ปัญหาคนไร้บ้านแล้วก็จำนวน คนไร้บ้านเนี่ยลดลงอย่างต่อเนื่องเพราะเขาใช้นโยบายที่กลับกับประเทศอื่นเขาใช้นโยบายที่เรียกว่า housing First ก็คือเขาบอกว่าเขาจะต้องหาที่อยู่อาศัยอย่างถาวรนะครับย้ำว่าอย่างถาวรให้กับคนไร้บ้านก่อน จะได้อยู่ในตัวอพาร์ตเมนต์ขนาดเล็กแบบที่ตัวเองอยู่ได้คนเดียวเนี่ยนะครับ อยู่อย่างสมฐานะของคนไร้บ้านนั่นแหละแต่ว่าก็มีมาตรฐานของชีวิตที่ดีนะครับแล้วก็มีเรื่องของการให้คำปรึกษาครับเพื่อที่จะให้เขาสามารถที่จะไปหางานเข้ารับสวัสดิการหรือว่าสามารถปรับตัวนะครับเข้ากับวิถีชีวิตแบบที่ไม่เป็นคนไร้บ้านได้แล้วไม่มีเงื่อนไขครับถ้าคุณเป็นคนไร้บ้าน เขาเข้าเข้าสู่ โปรแกรม Housing First ได้หมดนะไม่ว่าคุณจะเป็นเด็กคนแก่คนพิการนะครับและอื่นๆเข้าสู่โปรแกรมนี้ได้หมดแล้วเขาบอกเลยครับว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เข้าโปรแกรมนี้สามารถกลับไปใช้ชีวิตแบบคนปกติได้คือไม่กลับมาเป็นคนไร้บ้านอีกต่อไป เอ่อลองมาดูกันครับว่าเขาเขาทำอะไรบ้างนะครับในประเทศฟินแลนด์เนี่ยก่อนที่เขาจะใช้นโยบาย Housing First เนี่ยเขาก็มีปัญหาครับ เอ่อปี สองพันแปด เนี่ยก็จะเห็นในสวนสาธารณะต่างๆของนครเฮลซิงกิซึ่งเป็นเมืองหลวงของเขานะครับก็มีแบบเต็นท์นึกถึงคนไร้บ้านตามเอ่อ ชาติที่เขามีสภาพอากาศหนาวนะครับเขาก็จะพยายามหาเต็นท์มาให้ได้นะครับแล้วก็อยู่ตามเต็นท์นะครับสร้างแบบเป็นเพิงขนาดเล็ก ในบางประเทศที่ยากจนหน่อยก็อยู่ในกล่องลังอะไรนั้นครับแล้วก็ มีคนเหล่านี้ครับเต็มไปหมดแต่ว่าสิ่งที่เขาทำก็คือว่าแล้ว เขาจะคิดวิธีการที่จะลดปัญหาอันนี้ยังไงบ้างเขาบอกว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยในช่วงปีประมาณ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เป็นต้นมาเนี่ยนะครับสิ่งที่เขาพยายามทำก็คือ ไปสร้างที่อยู่อาศัยชั่วคราวครับเพื่อให้คนไร้บ้านมีที่อยู่ก่อนเนาะแล้วก็พบว่า เอ่อ ไปแล้วไปอยู่แล้วก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นครับเขาก็เข้ามาอยู่แล้วเขาก็ออกไปแล้วเขาก็กลับมาอยู่ใหม่ถามว่าเอ่อมีงานมีการอะไรเพิ่มหรือเปล่าหรือพ้นจากการเป็นคนไร้บ้านไหมคำตอบคือไม่ครับเพราะว่า สิ่งที่เขา ได้ที่อยู่อาศัยตรงนั้นน่ะ แม้ว่าจะมีตำแหน่งงานอะไรต่างๆมีคนมาคอยช่วยเหลือว่าให้หางานทำสุดท้ายเขาก็หางานไม่ได้เพราะอะไรครับ แล้วก็ ประเด็นสำคัญอีกอันหนึ่งคือเขาไม่ได้สวัสดิการเพราะอะไรล่ะครับสองคำถามนี้มันตอบด้วยคำถามเอ่อตอบด้วยโจทย์เดียวครับ เขาไม่มี บ้านเลขที่เขาไม่มีทะเบียนบ้านนะครับพูดง่ายๆเขามาอยู่ชั่วคราวไม่ได้มีทะเบียนบ้านให้เขาแล้วระบบของประเทศพัฒนาแล้วทั้งหมดเนี่ยซึ่งประเทศไทยต่อไปก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ ผูกกับการมีทะเบียนบ้านสวัสดิการโอกาสในการทำงานการที่จะเข้าสู่ระบบการรักษาพยาบาลการได้รับเงินกู้การได้รับความช่วยเหลือจากรัฐการที่จะยืนยันตัวตนเพื่อสามารถเข้าทำงานได้สามารถตรวจสอบประวัติได้มันผูกกับทะเบียนบ้านทั้งหมดเพราะฉะนั้นการที่ไปอยู่ในบ้านพักพิงชั่วคราวเนี่ยไม่มีทะเบียนบ้านที่เชื่อถือได้เนี่ยทำให้เขาเข้าไม่ถึงอะไรทั้งหมดเลยครับสวัสดิการก็ไม่ได้ความช่วยเหลือก็ไม่ได้โอกาสในการทำงานการยืนยันตัวตนทุกอย่างทำไม่ได้หมดเลย แล้วสุดท้ายมันก็วนมาแบบเดิมครับก็คือเข้าไปอยู่ใน ที่พักพิงคนไร้บ้านชั่วคราวอ้าวมีคนให้คำปรึกษาได้งานได้งานออกไปไปทำงานปุ๊บ หางานก็ไม่ได้ได้งานมาก็เป็นงานที่ผิดกฎหมายบ้างงานที่ไม่ได้รับ มาตรฐานของการทำงานที่ดีบ้างเพราะคุณไม่มีทางเลือกคุณไม่มีอะไรยืนยันตัวตนเลยแล้วสุดท้ายก็วนกลับมาเป็นคนไร้บ้านอีกเหมือนเดิมมันกลายเป็นวงจรอุบาท ของประเทศฟินแลนด์ครับเพราะฉะนั้น ในปี สองพันแปด ครับรัฐบาลฟินแลนด์บอกว่าไม่เอาละ ไอการจัดหาพื้นที่ชั่วคราวสำหรับคนไร้บ้านแล้วก็ให้หาทางงานให้เขาแล้วก็วนกลับมาเหมือนเดิมวงจรอุบาทเนี่ย เพราะฉะนั้นเขาเสนอนโยบายที่ออกมาใช้งานครับเรียกว่า housing First Concept ก็คือเป้าหมายคือการหาที่อยู่อาศัยอย่างถาวรให้กับ คนไร้บ้านก่อนเป็นหลักนะครับเพื่อ ให้เขามีที่อยู่อาศัยที่มั่นคงก่อน พอที่อยู่อาศัยที่มั่นคงไม่ใช่แค่เขาไม่ต้องเร่ร่อนอีกต่อไปนะครับหรือเขาไม่ต้องไร้บ้านอีกต่อไปแต่ว่าสิ่งที่เขาเขาได้ก็คือเขาสามารถ apply เรื่องของหรือสมัครเข้าสู่สวัสดิการต่างๆเขาสามารถยืนยันตัวตนเพื่อไปทำงานได้เขาสามารถที่จะขอรับความช่วยเหลือและอื่นๆได้เพราะทุกอย่างยืนยันจากตัวทะเบียนบ้าน สิ่งที่เอ่อเกิดขึ้นก็คือเขาได้ตั้ง องค์กรไม่แสวงหากำไรหรือกลุ่ม เอ็น จี โอ ครับที่เรียกว่า Y Foundation ที่จะ ทำหน้าที่ในการจัดการหาที่อยู่อาศัยอย่างถาวรให้กับคนไร้บ้าน โดยที่สิ่งที่เขาทำเนี่ยก็คือให้องค์กรนี้ได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐบาลเงินจากอะไรครับส่วนใหญ่แล้วมาจากเงินลอตเตอรี่ครับก็คือซื้อหวยถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยครับเขาก็แบ่งส่วนหนึ่งมาเข้า ตัวของมูลนิธินะครับ Y Foundation เนี่ยครับเพื่อที่จะได้เงินเนี่ยไปซื้อ แฟลตนะครับซื้ออพาร์ตเมนต์ซื้อคอนโดในราคาตลาดครับแล้วก็อาจจะไปซื้อแบบที่ถูกๆที่โทรมๆและเอามา renovate ครับเพื่อที่จะได้มีสต็อกของบ้านสำหรับคนไร้บ้านก่อนจากนั้นนะครับก็เอาคนไร้บ้านเนี่ย เข้ามาอยู่อาศัยนะครับเปลี่ยนจากการที่อยู่อาศัยชั่วคราวเนี่ยเข้ามาอยู่ในตัวของอพาร์ตเมนต์แล้วก็ให้การทำสัญญาระยะยาวกับคนที่เป็นคนไร้บ้านที่เข้ามาอยู่ในพื้นที่นี้เขาพบว่าสิ่งที่ เอ่อเกิดขึ้นก็คือว่าแน่นอนว่าคนไร้บ้านเนี่ยเข้าสู่ระบบการที่จะเช่าบ้านอย่างถูกกฎหมาย มีที่อยู่ถาวรสามารถที่จะรับสวัสดิการสามารถที่จะใช้ที่อยู่นี้ไปยืนยันตัวตนในการสมัครงานยืนยันตัวตนกับการทำเรื่องของนิติกรรมธุรกรรมอื่นๆได้หมดนะครับสามารถเปิดบัญชีธนาคารได้และอื่นๆที่จะรับเงินสวัสดิการรับเงินเดือนต่างๆได้ แต่ว่าถามว่าต้องเช่าไหมต้องจ่ายค่าเช่าไหมคำตอบคือต้องจ่ายค่าเช่าครับแต่ว่าค่าเช่าเนี่ยก็จะได้รับการสนับสนุนจากรัฐตามเวลาที่กำหนดนะครับแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขาจะสามารถที่จะแก้ปัญหาเรื่องของ สวัสดิการเรื่องของความช่วยเหลือต่างๆได้อย่างตรงประเด็นมากขึ้นลองคิดดูครับว่าถ้าเรา ทำแบบที่บ้านเราทำคือเอาข้าวไปแจกตามจุดต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยที่บอกว่ารัฐจัดให้มีเนี่ยอยู่ตามสถานีรถไฟหัวลำโพงบ้างริมคลองหลอดบ้างและอื่นๆเนี่ย ก็ช่วยได้แค่ชั่วคราวแต่ถ้าช่วยแบบนี้เขามองว่าสามารถช่วยได้ถาวร เพราะฉะนั้นสิ่งที่ รัฐพยายามให้มาก็คือว่า รัฐให้ทั้งเงินจากตัวของลอตเตอรี่นะครับส่วนแบ่งนะแล้วก็ได้ เรื่องของ ดอกเบี้ยค่าเช่าราคาถูกครับขออภัยครับดอกเบี้ยราคาถูกเพื่อให้กลุ่ม Y Foundation นะครับมูลนิธิ Y เนี่ยเอาไปซื้อบ้านนะครับมาเป็นสต็อกสำหรับให้คนไร้บ้านได้นะครับแล้วก็ คนงานนะครับหรือว่าพนักงานครับที่เป็นพนักงานที่มาช่วยเหลือให้คำปรึกษารวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการทำงานสวัสดิการต่างๆเพื่อมาช่วยเหลือคนไร้บ้านเนี่ยก็คือจ้างจากรัฐนะครับรัฐมาเป็นคนจ่ายเงินให้กับพนักงานของตัวของ Y Foundation นี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะซื้อบ้านนะครับในราคาตลาดมีคนที่จะจ่ายเงินเพื่อที่จะไปรีโนเวทพื้นที่นะครับเพื่อที่จะมีเงินเข้ามาแล้วก็มีตัวของสต็อกบ้านขึ้นมาหรือแม้กระทั่งว่าจะได้เงินกู้นะครับจากธนาคารต่างๆที่จะสามารถเอาเงินไปซื้อบ้านแล้วก็แน่นอนว่าพอถึงเวลาปุ๊บมีคนมา เช่าบ้านนะครับซึ่งเป็นกลุ่มคนไร้บ้านนี่แหละที่อยากจะยกระดับตัวเองพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเนี่ยพอมาเช่าบ้านปุ๊บเขาก็ได้เงินกลับมานะครับกลุ่ม Y Foundation ก็เอาเงินไปคืนธนาคารจ่ายเงินกู้ต่างๆไป มันเป็นคำถามใหญ่ๆของกลุ่มประเทศ อี ยู ครับ เขาหันมามองว่าทำไมประเทศฟินแลนด์เนี่ยถึงประสบความสำเร็จกับการกลับวิธีคิดตรงนี้เลย เพราะว่า เอ่อที่โลกเขาทำกันทั่วไปนะครับ ก็อ้าว ก็ไปหางานให้เขาทำนะครับ แล้วก็เอ่อไปช่วยเหลือเรื่องของสภาพร่างกายและจิตใจ คนไร้บ้านก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของสภาพจิตใจด้วยนะครับ ก็จะทำให้เขาเนี่ย มีเงินนะครับ มีสภาพจิตใจร่างกายที่ดีก็ไปหางานทำได้ แล้วก็พ้นจากการเป็นคนไร้บ้านสิ แต่ว่า housing First นะครับ policy อันนี้เนี่ยกลับทิศเลยครับ เขาบอกว่า ถ้าเปลี่ยนวิธีคิดให้คนไร้บ้านเนี่ยสามารถมีที่อยู่อาศัยอย่างถาวร โดยไม่ต้องเริ่มต้นจากการหางานทำก่อน มีที่อยู่อาศัยอย่างถาวรก่อนเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าพอมีที่อยู่อาศัยอย่างถาวรปุ๊บ เขาจะได้สวัสดิการโดยตรงจากภาครัฐ โดยตรงหมายความว่าเขาจะได้สวัสดิการที่ไม่ใช่เอาคนมาแจกเฉยๆ จะได้อย่างเป็นระบบ จะได้เรื่องของสวัสดิการที่อยู่อาศัย ได้อาหาร ได้เอ่อเรื่องของส่วนลดและอื่นๆ ค่าเดินทางและอื่นๆที่เป็นตามระบบนะครับ เพราะเขาเข้ามาอยู่ในระบบ ของการมีทะเบียนบ้านแล้ว พอเข้าสู่ระบบปุ๊บตัวนี้ก็สามารถที่จะได้ทั้งสนับสนุนได้คำปรึกษาได้การช่วยเหลือเข้าสู่กระบวนการในการจัดหางาน ซึ่งรัฐเนี่ยมีเอ่อเครือข่ายกว้างไกลกว่าการที่เอาไปติดไว้ตามที่ต่างๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพอเข้าสู่ระบบเนี้ยก็จะทำให้เขามีคุณภาพชีวิต แล้วก็โอกาสในการที่จะก้าวพ้นจากการเป็นคนไร้บ้านที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็จะได้ มีการคัดเลือกนะครับ พอมีคนมาตรวจสอบแล้วก็จะสามารถคัดเลือกประเภทของงานที่สอดคล้องกับข้อจำกัดและศักยภาพของเขาได้อย่างเหมาะสม และทำแบบนี้ครับประสบความสำเร็จ เขาบอกเลยว่าผลของประเทศฟินแลนด์เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สามารถที่จะ จ่ายเงินค่าเช่าแล้วก็อยู่ในไอ้บ้านที่เขาจัดไว้ให้เนี่ยครับ อย่างถาวรระยะยาวไปเลย แล้วก็พ้นจากการเป็นเป็นคนไร้บ้านเข้ามาใช้ชีวิตปกติอยู่ในสังคมได้อย่าง ที่ชีวิตเขามีความมั่นคง หลังจากนั้น สิบ ปีครับ หลังจากปี สองพันแปด มาถึงปี สองพันสิบแปด เนี่ย โครงการ Housing First Program เนี่ยได้ทำบ้านให้กับ กลุ่มคนไร้บ้านของประเทศฟินแลนด์เนี่ยถึง สี่พันหกร้อย ห้องนะครับ ก็คงไม่ใช่เป็นตัวบ้านนะครับ เป็นแฟลต เป็นตัวอพาร์ตเมนต์เนี่ย สี่พันหกร้อย ห้อง แล้วก็ปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยเหลือคนไร้บ้านอยู่ในประเทศฟินแลนด์เพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย คน แล้วก็เป้าหมายนะครับ เขาจะลดลงให้เหลือน้อยกว่า หนึ่งพัน คนในช่วง สองถึงสาม ปีในอนาคตเนี่ยครับ แล้วเขาก็ยังแต่ว่าในอีกข้างหนึ่งนะครับ เขาก็ยังต้องจัดที่อยู่อาศัยชั่วคราวนะครับ สำหรับกลุ่มคนไร้บ้านที่ที่ยังเนี่ยยังหลงเหลืออยู่เนี่ยนะครับ ให้เขายังมีที่พักอย่างเหมาะสมอยู่ แล้วค่อยๆเข้าสู่โปรแกรมต่อไป เอ่อถามว่ามันใช้เงินเยอะไหมคำตอบคือใช้เงินเยอะมากครับแต่ว่าเขาบอกว่าสิ่งที่ได้กลับมาเนี่ยคุ้มกว่า ในช่วงสิบปีที่ผ่านมานะครับ โปรแกรม Housing First เนี่ยใช้เงินไปถึงสองร้อยเจ็ดสิบล้านยูโรนะครับทั้งในการปรับปรุงในการซื้อในการก่อสร้างนะครับที่อยู่อาศัยเพื่อจะมาเป็นที่อยู่ให้กลุ่มคนไร้บ้านเนี่ยมาเช่านะครับตาม Housing First โปรแกรมนี้ได้แต่ว่าสิ่งที่เขาได้กลับคืนมาแม้ตัวเลขจะเยอะมากครับสองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบล้านยูโรเนี่ยแต่ว่าสิ่งที่ประธานของกลุ่มองค์กร Y Foundation เขาเขาทำการประเมินเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่ได้กลับคืนมามันมากกว่านั้นเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาต่างๆที่เป็นปัญหาของคนไร้บ้านแล้วเนื่องจากสภาพเศรษฐกิจเขามีปัญหาเขาไปทำร้ายร่างกายจี้ปล้นชิงทรัพย์หรือว่าตัวเขาเองได้รับบาดเจ็บได้รับการเจ็บป่วยเพราะฉะนั้นภาระที่เกิดขึ้นกับตำรวจกับบุคลากรทางด้านระบบสาธารณสุขบุคลากรทางด้านกระบวนการยุติธรรมเพราะว่าถ้ามีเรื่องของเอ่อการฟ้องร้องเรื่องของตัวของคดีความเกิดขึ้นก็ต้องเข้าสู่กระบวนการทางศาลอยู่ดี เพราะฉะนั้นตัวนี้สามารถลดลงได้เยอะและเขาประเมินว่าเขาสามารถลดค่าใช้จ่ายที่รัฐต้องจ่ายจากการที่มีคนไร้บ้านต่อหัวลงได้นะครับถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ยูโรต่อปีทีเดียวซึ่ง เพราะว่าตัวนี้คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงกับการที่ สามารถทำให้คนไร้บ้านเนี่ยลดลงได้เป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขายืนยันความสำเร็จเนี่ยที่บอกแล้วว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาสามารถพ้นจากคนไร้บ้านสามารถอยู่อาศัยใน โครงการ Housing First อยู่ในระยะเช่าต่อไปได้ในระยะยาวแต่ถามว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ที่ยังไม่ได้เนี่ยที่ออกไปจากโครงการ Housing First คือเข้ามาแล้วออกไปเนี่ยคืออะไรเขาแยกแบ่งเป็นสองกลุ่มครับกลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มที่ พ้นจากการเป็นคนไร้บ้านครับแต่เขาขอไม่อยู่กับบ้านที่โครงการ Housing First จัดให้เขาอาจจะมีแฟนย้ายไปอยู่กับแฟนนะครับเขาอาจจะย้ายไปอยู่กับเพื่อนหรือย้ายไปอยู่กับญาติแต่เขาไม่ได้เป็นคนไร้บ้านแล้วแต่อีกส่วนหนึ่งครับ ก็ต้องออกไปเพราะว่าไม่สามารถจ่าย ค่าค่าเช่าตามที่ตกลงกับรัฐไว้ได้เพราะว่าไม่สามารถหางานทำได้หรือหาได้แล้วแต่ไม่มีวินัยที่ดีในการใช้เงินและอื่นๆที่เป็นปัญหาของเขานะครับแต่ว่าเขายังเปิดโอกาสครับถ้าคุณออกไปแล้วก็ไม่เป็นไรครับคุณไม่สามารถจ่ายได้คุณต้องออกไปตามระเบียบที่เรากำหนดไว้แต่คุณจะกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้เรายินดีต้อนรับคุณเสมอนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขาก็ยังมีปัญหาอยู่บ้างนะครับว่า คนไร้บ้านที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเขามักจะ ไม่ได้เข้าสู่โปรแกรมพวกนี้มากนักเพราะว่าเขาบอกว่า อยู่บน ท้องถนนนะครับเป็นคนไร้บ้านเนี่ยเขามีเพื่อนมีกลุ่มของเขาอยู่แม้ว่าจะเป็นคนไร้บ้านไม่ได้เร่ร่อนอยู่คนเดียวครับเขามีกลุ่มเพื่อนเขามีกลุ่มพื้นที่ของเขาเขามีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันภายในลักษณะของคนไร้บ้านเองหรือชุมชนของคนไร้บ้านที่อยู่ใกล้เคียงกันเองเขาอาจจะมีความสุขกับแบบนั้นหรือว่าอย่างที่ผมเคยดูตัวของสารคดีของกลุ่มคนไร้บ้านที่ตัวของประเทศอเมริกาเนี่ยก็มีครับกลุ่มคนที่สมัครใจเป็นคนไร้บ้านเราจะเห็นภาพนะครับคนที่ยืนตามสี่แยกแตกต่างจากบ้านเราที่มาขายพวงมาลัยมา เช็ดหน้าปัดกระจกเราอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ไม่ไม่ได้เป็นแบบนั้นแต่เขาจะยืนถือป้ายว่าเขาเป็นคนไร้บ้านขอเงินเถอะนะแล้วใครใครเอาจะให้เงินคุณก็เปิด เปิดหน้าต่างออกไปแล้วคุณก็ยื่นเงินให้เขาแค่นั้นเขาไม่ได้มาทำอะไรให้ให้ให้คุณเพื่อแลกเงินนะครับแต่ว่าเขาก็ไปติดตามชีวิตของคนเหล่านี้แล้วก็พบว่าในไอ้ที่อยู่อาศัยชั่วคราวนะครับมีที่อยู่อาศัยให้มีอาหารให้เนี่ยแล้วก็มีรายการของตำแหน่งงานในเวลานั้นยังไม่มีคอมคอมพิวเตอร์อะไรมากมายนะครับตำแหน่งงานเนี่ยเล่มหนาเท่ากับสมุดโทรศัพท์ สามสี่ เล่มรวมกันนะ นักข่าวที่ถ่ายทำเรื่องนี้เขาก็ไปสัมภาษณ์แล้วก็เปิดพวกนี้ดูแล้วเขาบอกว่าเขาก็ถามคนไร้บ้านว่า เนี่ยตำแหน่งงานเยอะขนาดนี้ทำไมคุณไม่ไปสมัครทำไมคุณไม่ไปทำเป็นคนไร้บ้านยืนอยู่ตามสี่แยกอยู่ทำไมก็มีโอกาสการทำงานเนี่ย หนาเท่ากับเอ่อ เอ่อคนรุ่นใหม่คงไม่รู้จักแล้วนะครับคนรุ่นผมรู้จักคำว่า Yellow Pages นะครับเรายังต้องหาเบอร์โทรศัพท์กันตามเล่มหนาๆที่ต้องแจกมาทุกปีอยู่เนี่ยบอกว่าทำไมคุณไม่ไปทำเนี่ยเล่มหนาขนาดไอ้ตัว Yellow Pages เนี่ย สี่ห้า เล่มเนี่ยมีงานให้คุณทำได้อยู่แล้วเขาก็ตอบมาตามวิถีของเขาอะเขาตอบว่า ผมไม่มีเวลาหรอกแค่ผมยืนขอเงินตามสี่แยกอะวันหนึ่งผมก็วุ่นวายพออยู่แล้วไม่มีเวลาไปหาไปสมัครงานหรอก คือ คนกลุ่มนี้ครับคือคนที่สมัครใจที่จะเป็นคนไร้บ้านแบบนี้โปรแกรม Housing First ช่วยไม่ได้ครับแต่มันก็ยังมีคนเหล่านี้อยู่ต่อไปที่เป็นความพึงพอใจของเขาและรัฐก็ต้องตอบสนองและก็รับ สิ่งที่จะต้องสนับสนุนในชีวิตเขาต่อไปตามสวัสดิการที่รัฐจำเป็นต้องให้ สำหรับประเทศไทยครับบทเรียนที่เราจะต้องได้รับจากเรื่องนี้ก็คือว่าเราจำเป็นที่จะต้องกลับวิธีคิดหรือไม่ คงต้องไปทำการพิจารณาดูว่า วิถีคนไร้บ้านของประเทศไทยหรือเมืองใหญ่ๆของเมืองไทยเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วเราสามารถที่จะทดลองวิธี Housing First ได้บ้างไหมเพื่อที่จะให้เขาเข้าถึง สวัสดิการผ่านทะเบียนบ้านได้ดีมากยิ่งขึ้นวันนี้ก็ต้องลาไปแค่นี้กับคนรักบ้านคนไร้บ้านครับแล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไปสวัสดีครับ